สวัสดีทุกคนนะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตรวจเช็คHonda Super Cub คันนี้นะครับว่า อาการที่ เป็นเนี่ย มีปัญหาจากจุดไหนนะครับ อาการเบื้องต้นของคันนี้นะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เนี่ยปั๊มติ๊กดังนะครับ สตาร์ทติดนะครับแต่ว่าไฟในหน้าปัดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ สตาร์ทมือได้นะครับไฟสตาร์ทมือมาได้นะครับแต่ว่าเวลาเราเปิด ไฟเลี้ยวก็ไม่ขึ้นนะครับ เปิดซ้ายเปิดขวาก็ไม่ขึ้น แล้วก็ แตรก็ไม่ดังนะครับ เนี่ย ไฟในเนี้ยไม่ขึ้นเลยนะครับไฟเกียร์นะใส่เกียร์ ก็ไม่ขึ้นนะครับ คือในนี้หายหมดเลยนะครับ แต่รถสามารถสตาร์ทติดได้ เนี่ย เปิดสวิตช์กุญแจนะครับติดได้แต่ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราจะต้องเช็คคือฟิวส์นะครับ เราก็มาดูที่ฟิวส์ว่า มี ฟิวส์ตัวไหนขาดบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เชื่อมโดยตรงนะครับมันจะมี2ตัวนะครับ ฟิวส์หลักนะครับฟิวส์หลักจะเป็นฟิวส์สี เห็นไหมครับ ฟิวส์หลักจะเป็นสี ฟ้านะครับ ฟิวส์รองจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าไฟหน้าปัดมันขาดนะครับก็จะเป็นฟิวส์รองนะครับตัวนี้มันจะเป็นสีแดงครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าถ้าเกิดว่าเรามองเห็นนะครับ แต่ถ้าคนเป็นช่างมองก็จะรู้ว่ามันขาดนะครับ เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดูว่า มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้ามองทะลุเข้าไปข้างในเนี่ยมันละลายนะครับ หรือมันขาดนั่นเองนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจเราเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิวส์ใหม่เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียบเข้าไป เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมาแล้วนะครับทุกอย่างคือมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะไฟแต่บางตัวที่เกิด หลอดไฟมันขาดเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าหลอดมันขาดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ไฟเลี้ยวก็ขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับขึ้นทั้งสองนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์ก็ขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นปกติ นี่ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ที่มีอาการไฟหน้าจอไม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนฟิวส์นะครับ ฟิวส์รองนะครับ สีแดงจบเลยนะครับ ไฟกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็จบด้วยคันนี้นะครับ Honda Super Cub คันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครที่เจออาการประมาณนี้สามารถลองตรวจเช็คดูฟิวส์ก่อนเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องช่าง เราสามารถซื้อฟิวส์ซื้ออะไรมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ